านพร้อมกันกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน ทุกอย่างต้องมีระเบียบ เพราะวันนี้ทั้งวันนั้นเรามาเรียนรู้คุณค่าของคุณธรรมและจริยธรรม และสิ่งเหล่านี้เองเราจะไปใช้กับสังคมข้างนอกเมื่อเราเติบโตไปในวันข้างหน้า นะเพราะเราจะต้องไปอยู่กับสังคมตั้งแต่กี่คนขึ้นไปคะนักเรียนคะ อิทธิพลตั้งแต่กี่คนขึ้นไปลูกตั้งแต่ สองคนขึ้นไปนี่คือเรียกว่าสังคมดังนั้นเป็นไปได้ไหมที่เราจะไม่อยู่กับใครเลยทั้งวันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเป็นไปไม่ได้หนึ่งเราอาจจะอยู่กับคุณแม่คุณพ่อคุณตาคุณยายคุณน้าคุณอาพี่หรือน้อง หรือเราจะต้องอยู่กับคุณครูหรือเราต้องอยู่กับคุณเพื่อน ทุกอย่างเราจะต้องอยู่ใกล้ซึ่งถือว่าเป็นสังคมตั้งแต่สองคนขึ้นไปดังนั้นตั้งแต่สองคนขึ้นไปสิ่งที่เราจะต้องมีคือมารยาทอ่าตอนนี้มารยาทผ่านไปแล้วต่อไป เป็นช่วงที่สอง ขอดูระเบียบหน่อย ปรบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าเอออันนี้ชอบถ้าว่าปรบมือห้าครั้งปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าลุกขึ้นเออเออเออเหมือนรากนั่งลงเออเออเออไม่ได้ถ้าบอกว่าลุกขึ้นปุ๊บต้องลุกขึ้นปั๊บถ้าบอกนั่งลงต้องนั่งลงปั๊บเลยฟังคำสั่งให้ดีปรบมือสามครั้ง ปรบมือสี่ครั้ง หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า ห้า สอง สาม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสะอาด สะอาดสะอาดสะอาดสว่างสงบสะอาด สว่างสงบสะอาด สว่างสงบโอ้โหโรงเรียนนี้มีมารยาทอันดับหนึ่งเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิ โอ้ดีมากดีมากดีมากพี่พร